นี่ทุกคนเห็นไหมเนี่ย เต็มเลยนะคะ บริเวณนี้
โอเค
ก็จะใช้มือเด็ดจึ๊บ
อืม ทำได้มาเด้อเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทางเอ้ยลูกหลานมาหาเก็บกระเทียมป่า คุ้มครองเลยเด้อ
ถ้ามีมีดอะมันตัดง่ายเนาะตัดจึ๊บๆเนาะ แล้วจะมีวิธีการเก็บด้วยนะเขาบอกว่าต้องเหลืออะไรไว้ต้องเหลือใบอะไรเขาไว้หน่อยนึง
ให้ให้เกิดอีกใช่ไหมแม่
ใช่ให้มันเกิดอีกมันจะได้ไม่นั่น ทุกคน
ให้มันโผล่อีก
เขาให้จะให้เอาตัดเฉพาะส่วนใบไหนออกอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ที่ดูในนั่นนะ แล้วเขาบอกให้เหลือดอกมันไว้ด้วยนะเขาบอกมันจะต้องแบบแพร่พันธุ์ต่อไปอะไรเงี้ย
อือฮึ
นี่ทุกคนต้องเก็บนิดหน่อยจ้าไม่เก็บหมดนะ
ไม่กินอีกต่อไปใช่ไหม
อือฮึ ทุกคน เอาไปผัดเอาไปต้มใส่มาม่าอร่อยมากเลย
แต่มาม่าอร่อยไหมคุณแม่
อร่อยมากเลยมันออกรสชาติหวานๆมีกลิ่นกระเทียมเบาๆอ่อนๆ
มันจะขึ้นเรื่อยๆนะดอกกระเทียมนะ
หืม ดอกมันก็ผัดน้ำมันหอยได้เนาะ คน ได้เยอะเลย
เก็บไหมเนี่ยกระเทียมมันจ้าวันเนี้ย สมุนไพรนะแม่เนาะ
สมุนไพร สมุนไพรที่หากินได้
ธรรมชาติ
ผักฟรีจากธรรมชาติ
สมุนไพรที่เกิดเองจากธรรมชาติ
อืม
อือฮึ โอ้ย
อืม ได้เยอะเลยนี่โอ้โหดูสิ
อือฮึ
ทุกคนได้เยอะแล้ว
มีถุงเปล่าแล้วถุงแดงหนูไหม
เนี่ยพี่ใส่ในกระเป๋านั้นไม่เป็นไร
อ๋อโซ่
จ้ะ
ถุงแดง
ทุกคนโอเค เดี๋ยวขยับไปตรงนู้น
เนาะ
นี่เห็นไหมโอ้เต็มเลยดูสิ
มันยังอ่อนอยู่เนาะแม่เนาะ
จ้าแต่มันขนาดนี้ก็โอเคมั้งเรา
หืม
อีกนิดนิดหน่อย
เดี๋ยวมาใหม่เนาะแม่
จ้า นี่ค่ะใบใหญ่ๆนะคะ เก็บไปหมดใบเล็กใบใหญ่ด้วย <laughs> อะไรกินได้ไม่ได้เก็บไปหมด <laughs>
นี่จะมือใหม่
เดี๋ยว เดี๋ยวย้ายมุมไปตรงนู้น
เก็บจนวิ่งกลมเงยกลมเงยอยู่
อือฮึ
อืม นี่ขึ้น
ทุกคนเห็นไหม เยอะจริงๆเลยจ้านี่
อืม
มุมนี้ก็พอเลยเนาะแค่กินอ่ะเนาะโอ้โห
ค่ะ แม่ มาถ่ายวิดีโอเหรียญซื้อได้
เออ
คนมักไทย
เอาไปต้มมาม่าทุกคนเอาไปผัดน้ำมันหอยจ้านี่ดูดิ ว้าว
ได้กะอย่ามาอยู่ไก่เด้อกินกระเทียมแห้งเด้อ
เอาไปทำไอ้นี่ก็ได้อ่ะ อะไรอ่ะ Butter อ่า
ไม่เกิดไม่เกิด
Kräuterbutter น่ะเนี่ยเขาเรียกอะไรล่ะภาษาไทยอ่ะ
ยังค่ะ
อูเวอร์เขาเอาไปทำ Kräuterbutter ไหมเนี่ย
เอาไปเฮ็ดแยมของเพิ่นน่ะ
กินกับสเต็กอะไรเหมือน
อืม มันก็ไปเฮ็ดแยมของเพิ่นน่ะแหละฝรั่ง
อืม
เก็บอย่างเดียวเด้อค่ะบ่ได้
นี่ทุกคน เยอะมากเลย
กลมเงยกลมเงยเบิ่งแต่กล่องเด้อค่ะ
อันนี้อันนี้เหมือนกับใบเอ๋เนี่ยเนาะผักเสี้ยนเนาะนี่เนาะเหมือนเหมือนผักเสี้ยนป่าเนี่ยแม่นี่นี่
เอียงค่ะแม่ จ้า
ผักเสี้ยนฝรั่งเนาะเหมือนเนาะ
แม่นจ้ะหนูก็ว่าคือกัน
เนี่ยทุกคนเหมือนผักเสี้ยนฝรั่งเลยจ้ะแต่ไม่รู้เนาะ
อืม
เดี๋ยวศึกษาก่อนเด้อจะพาไปเก็บ <laughs> ต้องลองดูจ้ะเนาะมาถึงเขตเออนี่ละอุดมสมบูรณ์ไปด้วย ไอ้ธรรมชาติจ้ะเราต้อง
เก็บก่อนแล้วก็ไปศึกษานะคะ ทานได้ไม่ทานได้นะคะ
แต่อันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะนี่ใบกระเทียมหรือแบะเหลานี่ดีนะคะ แบะเหลานี่ดีมากเลยนะนี่กินได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะทุกคน โอเค
โอ้ยเล็กๆแม่ หนูมัวแต่ไอ้นี่
<laughs> ทุกคนนี่เจอกระเทียมป่าแล้วมาทุกคน เก็บไม่ได้เอามีดมา แล้วเด็ดเอาเลยทุกคนนี่เด็ดแบบนี้นะเพราะว่าไม่ได้เอามีดมานะ ทุกคนเห็นไหม กระเทียมป่าหรือว่าแบ๊เหล่านะทุกคนถูกออกเสียงถูกเนาะแบ๊เหล่าเนาะ
แม่เรา
แบ๊เหล่าทุกคนเห็นไหมคะเยอะเลยทุกคนตรงนี้ดงของเขาเลยเนี่ย อยู่ตรงเขาเรียกว่าเชิงเขาเนาะตรงนี้เนาะ
ดงค่ะดง จ้า
ถ้าข้างล่างเรียกว่าตีนเขาทุกคน
ขึ้นเลยแหละ
ค่ะเก็บครั้งแรกในชีวิตเลย <laughs> โอ้โห นี่กำลังออกดอกด้วย มีดอกด้วย
เขาเกิดก็เกิดใช่ไหม
อืม
เฮ้ยถ่ายรูปกันหนูถ่ายรูปกัน
ถ่ายเลย ว้าวทุกคน
ถ่ายรูปต้องถ่ายวิดีโอไว้แม่เนาะ
จ้ะ นี่ทุกคนกำลัง กำลังมีดอกนะทุกคนเห็นไหม เก็บเลยจ้าเพื่อน
เนี่ยรอยเก็บไปไหมแม่
อืม มันอ่อนดีเลยเนาะมันยังไม่แก่เนาะ
จ้า
มันกำลังขึ้นเนี่ย
อ่า อือฮึ
แต่อันนี้เริ่มมีดอก
ใช่ใช่
คนดูสิเริ่มมีดอกแล้ว
อือฮึ เดี๋ยวเก็บกระเทียมป่ากันนะจ๊ะ นี่นะคะ กินกระเทียมนะคะ กินกระเทียมเขากินกัน สะบั้นหั่นแหลกนะจ๊ะ ไม่ต้องกินดิบดีกินแบบสะบั้นหั่นแหลกใช่ไหมคุณแม่
ใช่ <laughs> โอ้ นี่ทุกคน แบ้เรา
เก็บเทียมนะคะถ้าขายได้ขายนะคะ
มีประโยชน์มากกระเทียม
ขายได้ขายนะคะ มือยาวสาวได้สาวนะคะ
ทุกคนดู
โอ้กำลังขึ้นแล้วแม่เนาะเนี่ยเนาะ
จ้า เยอะเลยทุกคนเห็นไหม
อืม
ไม่กล้าลงไปตรงนั้นเดี๋ยวจะไหลรืดลงไป <laughs> กิ้งลงไปเหมือนลูกบอลเลยนะทุกคนถ้าตกลงไปบนนี้
<laughs> พี่บอลเลยล่ะจ๊ะ
บอลลูนเลยล่ะ <laughs> กิ้งกรุกกรุกกรุกลงไปนู่นเลย ลงแม่น้ำไปเลยทุกคนถ้าตกลงไปนี่ <laughs> ทุกคนเห็นไหมคะ
ใช่ไหม เอฟ ซี นะจ๊ะ เอฟ ซี
โอ้เยอะมาก
สนุกดีเนาะแม่เนาะ
อืมสนุกมากเลย
เดี๋ยวจะเอาไอ้นี่มันไปปลูกไปปลูกที่แถว มันเล็กๆเนาะแม่เนาะ แบบนี้ก่อนนะแม่
ว้าวนี่ทุกคน กำหนึ่งเลยนี่เยอะเลย
มันยัง มันยังไม่ใหญ่ว่าเนาะ กินไม่เท่าไหร่ล็อกให้เพื่อนนะแม่เนาะ
จ้า
แบบนี้แหละ
นี่ทุกคน แปะเหล่านะนี่อยู่ตรง นะเชิงเขาพอดีเลยนะเห็นไหมคะนี่เราเดินขึ้นมาเนาะ ตรงนู้น คุณลุงอูเวอร์ไปทางนู้นกับเพื่อนแล้วนะโอเคนี่เราได้แล้วหนึ่งกรัมโอเค